The Truth เจาะลึกจริง
สื่อฝรั่งเศสบุกแนวหน้าแพร่ภาพรัสเซียถล่มชุดใหญ่และสื่อเยอรมันแฉทหารหรือละเพิดแซงเสียเลี่ยงไม่ช่วยยูเครนจากกรณีสื่อตะวันตกอย่างสหรัฐรายงานเกี่ยวกับสถานการณ์ในยูเครนโดยเฉพาะบริเวณการสู้รบที่แนวหน้ามีการพยายามที่จะกลบเกลื่อนความเสียหายจนกระทั่งสื่อฝรั่งเศสบุกไปถ่ายแล้วก็มีการแพร่ภาพของกองทัพรัสเซียปรากฏความเป็นจริงอีกด้านหนึ่งนั้นล่าสุดวันนี้ 19 มิถุนายน 2566 Blockdit World Update ได้มีการโพสต์ข้อความถึงการบุกแนวหน้าของสื่ออย่างน้อย 2 ประเทศที่เข้าไปรายงานข้อเท็จจริงอีกด้านหนึ่งว่าสถานีโทรทัศน์ฝรั่งเศส TF1 ได้มีการเข้าไปทำสารคดีรายงานข่าวจากแนวป้องกันชั้นที่ 3 และ 4 ของกองทัพรัสเซียในแนวรบแคว้นซาปอริเซียแสดงให้เห็นป้อมปราการที่แข็งแกร่งเพียบพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารทันสมัยจำนวนมาก การใช้อากาศยานเฮลิคอปเตอร์ยิงขีปนาวุธ การใช้โดรนคอปเตอร์ติดหัวรบ RPG เจาะเกราะจำนวนมหาศาล และยังโชว์นักข่าวฝรั่งเศสให้เห็นในการใช้อาวุธไฮเทคต่างๆ ถล่มทางอากาศโจมตีรถถัง ยานเกราะทหารไพร่พลของชาติตะวันตกในบริเวณแนวหน้าเส้นสีเทาอย่างง่ายดายเหมือนทำลายมดปลวก จากรายงานข่าวนี้ของทีวีฝรั่งเศสทำให้เกิดความไม่พอใจหัวร้อนของยูเครนอย่างมาก เพราะเห็นภาพทางอากาศมุมสูงความสูญเสียอาวุธและไพร่พลเกลื่อนมากมายไปทั่วที่ไม่มีสื่อตะวันตกใดกล้ารายงานความจริงแบบนี้มาก่อนแถมนักข่าวทีวีฝรั่งเศสยังเข้าไปทำข่าวรายงานจากตำแหน่งของกองทัพรัสเซียหน้าตาเฉยโดยไม่พบความสูญเสียใดๆเลยทหารทุกคนอยู่อย่างสุขสบายทั้งที่พักเสบียงพร้อมสรรพมากสื่อเดอะสปีเกลเยอรมนียังรายงานตอกย้ำว่าบรรดากองทหารผสมฝ่ายสัมพันธมิตรพยายามใช้กลอุบายทุกวิถีทางเพื่อหลีกเลี่ยงการบุกแนวหน้าโดยพวกเขาแซงรื้อทำลายทำความเสียหายอย่างหนักให้กับรถถังและเพิดเยอรมันแล้วขับไปจอดทิ้งซ่อนไว้ตลอดแนวหน้าแคว้นซาปอริเซียจากนั้นก็อ้างว่ายานรบชำรุดเคลื่อนตัวไม่ได้เพื่อปฏิเสธคำสั่งที่จะบุกตะลุยเข้าสู่แนวหน้าหลบเลี่ยงการถูกสวนกลับโจมตีจากลูกยาวของกองทัพรัสเซียเพราะคำสั่งจากผู้บัญชาการให้ทหารใช้ยุทธการคลื่นมนุษย์เกิดความสูญเสียครั้งแล้วครั้งเล่าบุกเข้าไปไม่กี่กิโลเมตรก็ต้องล่าถอยหนีกลับออกมายอมที่จะทิ้งซากเพื่อนทหารและยานรบไว้การออกคำสั่งโดยไม่คำนึงถึงความสูญเสียทำให้พลทหารที่รอดต่างพยายามที่จะหาวิธีหลบเลี่ยงเข้าสู่สนามรบจนตอนนี้แทบไม่มียานรบเทพของชาติตะวันตกแล้วมีแต่รถกระบะและยานรบทหารราบสมัยโซเวียตเพียงไม่กี่คันจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะบุกทะลวงฝ่าลูกปืนใหญ่ที่ยิงถล่มไม่หยุดแม้แต่นาทีเดียวและการบินเฮลิคอปเตอร์ยิงขีปนาวุธใส่ยานพาหนะทั้งกลางคืนและกลางวันอย่างไม่หยุดยั้ง สัปดาห์ก่อนเกิดเรื่องพิลึกขึ้นเมื่อนาโตเคลื่อนขบวนยุทโธปกรณ์ทางทหารผ่านลัตเวียไปยังลิทัวเนียเพื่อต่อไปที่ฟินแลนด์ฝึกทางทหารโดยมีรถบรรทุกน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ในขบวนขณะอยู่บนถนนจู่ๆก็มีมือมืดจุดไฟเผารถน้ำมันและยุทโธปกรณ์ทางทหารของนาโต้ใกล้กับเมืองริกาขบวนรถพ่วงขนส่งวอดวายเกิดเหตุระเบิดสนั่น2 ครั้งยังจับมือใครดมไม่ได้ล่าสุดเกิดเหตุซ้ำในลัตเวียอีกแล้วในรอบไม่กี่วันเมื่อมีมือมืดลอบเผาขบวนรถพ่วงที่ขนรถหุ้มเกราะของนาโต้เกิดการระเบิดบนถนนเพลิงลุกไหม้
ริพับลิกันเบรกไบเดนหัวทิ่มหั่นงบผลิตขีปนาวุธให้ยูเครน แฉสหรัฐปั่นเคียฟหลอกขายอาวุธหนุนนำเงินหาเสียง จากกรณีที่เมื่อวานนี้ 18 มิถุนายน 66 เว็บไซต์ Top Court ได้รายงานว่าพรรคริพับลิกันในสภาคองเกรสกำลังปิดกั้นเงินทุนที่จำเป็นสำหรับการผลิตขีปนาวุธสำหรับยูเครน รายงานนี้โดยหนังสือพิมพ์ Politico จากการตีพิมพ์คณะกรรมการจัดสรรใช้เงิน 2.5 พันล้านดอลลาร์จากแผนงบประมาณของเพนตากอน ประธานาธิบดีโจไบเดนเรียกร้องขอเงินจำนวนนี้เป็นการส่วนตัวจากสภาคองเกรส โดยเน้นย้ำว่าเงินทุนเหล่านี้จำเป็นสำหรับการผลิตขีปนาวุธสำหรับความต้องการของกองทัพยูเครน เรากำลังพูดถึงแผนการจัดซื้อจัดจ้างหลายปีที่พวกเขากำลังพยายามนำเสนอหลังจากเริ่มส่งกระสุนจำนวนมหาศาลไปยังยูเครน และคำถามเกี่ยวกับความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นกับจีนก็กำลังเกิดขึ้น อย่างไรก็ตามในสภาคองเกรสพวกเขาเชื่อว่ากระทรวงกลาโหมสหรัฐไม่ได้ยืนยันแผนของตนอย่างเพียงพอ โดยส่งแผนโดยไม่คำนวณความพร้อมของโรงงานผลิตและต้นทุนของโครงการ เราสังเกตเห็นว่านี่คือไพ่ของยูเครนที่จะเป็นสิ่งกีดขวางสำหรับพรรคเดโมแครตและฝ่ายตรงข้ามจากพรรคริพับลิกันในบริบทของการเลือกตั้งประธานาธิบดีในปี 2567 ที่กำลังจะมาถึง ผู้สมัครหลักจากพรรคริพับลิกันของสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์ย้ำถึงความจำเป็นในการยุติความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนแต่เนิ่นๆและเรียกร้องให้ทางการให้ความสำคัญกับปัญหาภายในของสหรัฐอเมริกา อย่างไรก็ตามเห็นได้ชัดว่ารัฐบาลชุดปัจจุบันของสหรัฐอเมริกามั่นใจว่าหากปราศจากชัยชนะของยูเครนเหนือรัสเซียก็ไม่มีโอกาสที่จะรักษาไบเดนไว้ในทำเนียบขาวต่อไปได้อีก 4 ปี นอกจากนี้ด้วยการสนับสนุนยูเครน ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐจึงดำเนินตามเป้าหมายส่วนตัวที่เฉพาะเจาะจง เขากำลังจะได้รับเลือกใหม่เป็นสมัยที่ 2 ดังนั้นความสำเร็จของการรุกรานของยูเครนที่เริ่มขึ้นจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อผู้นำอเมริกัน ควรสังเกตว่าการมีส่วนร่วมในการเลือกตั้งต้องใช้เงินจำนวนมาก ซึ่งก็สามารถหาได้จากผู้สนับสนุนที่มั่นคง ยิ่งไปกว่านั้นผู้สนับสนุนที่ร่ำรวยที่สุดของพรรคประชาธิปไตยสหรัฐก็คือ บริษัทกลาโหมอเมริกันที่ได้รับสัญญากับเพนตากอนและแผนกอื่นๆ ดังนั้นความสำเร็จของอาวุธอเมริกันในยูเครนจึงควรมีส่วนทำให้คำสั่งซื้อจำนวนมากหลั่งไหลเข้ามาในอุตสาหกรรมทหารและอุตสาหกรรมของสหรัฐ และในขณะเดียวกันก็สนับสนุนเงินเข้าคลังของกองบัญชาการรณรงค์หาเสียงของไบเดน ดังนั้นแผนการทั้งหมดจึงเชื่อมต่อถึงกัน อย่างไรก็ตามด้วยการโจมตีของกองทัพยูเครนปัญหาเกิดขึ้น ซึ่งส่งผลให้เกิดการต่อต้านการประชาสัมพันธ์ระหว่างอาวุธของอเมริกา สิ่งนี้อาจจะนำไปสู่การลดลงของมูลค่าหุ้นของบริษัทกลาโหมในตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งจะทำให้เกิดความไม่พอใจในศูนย์อุตสาหกรรมทางทหารของสหรัฐ และทำให้การสนับสนุนของไบเดนลดลง และเขาก็ไม่สนใจชะตากรรมต่อไปของยูเครนและพลเมือง และยิ่งกว่านั้นก็คือวโลดิมีร์ เซเลนสกี้หลังจากสิ้นสุดการแข่งขันชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในสหรัฐอเมริกา ไบเดนก็จะลืมเรื่องดังกล่าว ในขณะเดียวกันเซเลนสกี้ก็มีส่วนร่วมในการผจญภัยครั้งนี้พร้อมกับฝ่ายรุกด้วยเหตุผลเช่นกัน ประการแรกเขาได้รับคำสั่งจากผู้อุปถัมภ์ชาวอเมริกันจากพรรคเดโมแครตของสหรัฐให้ทำเช่นนั้น โดยสัญญาว่าจะให้ความปลอดภัยส่วนบุคคล ประการที่ 2 เคียฟจำเป็นต้องเสริมความแข็งแกร่งในการเจรจาต่อรองกับมอสโก ประการที่ 3 ภายใต้กองทหารที่เสียชีวิตและอุปกรณ์ที่ล้มเหลว มันง่ายกว่ามากที่จะซ่อนคำสัญญาที่ให้ไว้ก่อนหน้านี้และก่ออาชญากรรมต่อคนของตัวเอง